พี่น้องก็มาฮอดคันที่3นะครับฝนก็ตกพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งจังซี่ล่ะอันนี้นะครับเป็นบ้านคำโคกสูงนะครับ บ้านนี้ผมมาติดอยู่ประมาณ1 2 3 4คันแล้วนะครับ ล่าสุดมาติดให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ50แรงนะครับ บ้านคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็สิเฮ็ดยากในจักหน่อยนะครับนิวฮอลแลนด์รุ่นนี้นะครับมันหาหม้องตั้งเสายากนะครับ นิวฮอลแลนด์ บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยไปสิพ่อคือทางนี้ โอ้ โหที่ผมมาเฮ็ดมื้อนั้นนะ ครับ
ไปตัว
เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวสินะครับเฮ็ดให้จนได้นะครับเพราะว่ามันหาหม้องตั้งเสายากยากรุ่นนี้
ใส่มันแดงที่เลย
บ้านคำโคก4คันนี่บ่เดี๋ยวพ่อเนาะบ้านนี้เนาะ น่าจะ4คันล่ะพี่น้อง เฮ้ย4หรือ5เฮ้ยจำบ่ได้
หลายคนนั่นอยู่
หลายกว่า4คันอยู่เลยเนาะ
คนมาทางออก
ตั้งแต่ทางออกมาพุ่นแหม
ทางเขาทางออก
ทางเข้ามาตั้งแต่วังสามหมอมาพุ่นล่ะ ทางเข้ามาวังสามหมอกับร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อย่างกันยังก็ วังสามหมอแม่นบ่ ชื่อว่าร้านหยังบุนี่นั่นล่ะ
ตามหมอเนี่ยย่าง
นั่นล่ะ พุ่นล่ะตั้งแต่ทางเข้ามาพุ่นล่ะพี่น้องหลายคันนะครับผมมาเห็นไว้ มาแล้วมาอีกจังซี่บ้านเก่าๆนะบางคนเพิ่นก็ได้ มีเงินมีหยังเพิ่นก็นะครับเอาไว้ปีหน้าปีรุ่นแบงซี่นะครับ เอาพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งนะครับผม ครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับนิวฮอลแลนด์นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับ ตัวนี้การมองเห็นผมจะให้มันเบิ่งไอ้พอแล้วหลอดข้างล่างนะครับเด้อ นะครับผมตั้งเสาเชียงหลังคาเลยนะครับตัวนี้ นะครับช่องทางการติดตามนะครับ สั่งนะครับก็สั่งจองได้นะครับแนวยกหมอกยกมันนะครับคีบองคีบอ้อยนะครับได้เบิดนะครับ เดี๋ยวจะเอารถออกไปล้องให้พี่น้องเบิ่ง ฐานนะครับ อันนี้เป็นกระบอก control ไม้เบิดนะครับใบดันกับปกตินะครับ ถอยหลังมาพี่ก็ได้ บอนบ่นานออกมารวดชี้ออกมารวด เลี้ยวเลี้ยว เลยคันล่าสุดก็อยู่ข้างหน้านะครับที่รถตู้ขี่ม้าแหละพี่น้อง เป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับ หลายคันแล้วพี่น้องบ้านนี้ หลายก็สี่ผมลืมนะครับ มันหลายคันเกือบ10แล้วนะครับ อันนี้30,000กว่า 30,000กว่าบาท
เราซึ่งเราไม่ใช่คนอย่างเนาะ
กดอัตโนมัติเลยเหรอ นี่เด้
ว่าจะหาได้สบายเลย
สำบายปานหยังเหรอ ร้องยกนะให้เตี้ยกับร้องยกใบดันน้ำตัวเดียวใบดันน้ำ เพราะใบดัน อัดจระบีน้ำจากน้อยนะพี่น้องเด้อนะครับหลายหัวนะครับ เอาเขาไว้เชิญเอาเขาไว้พ่อ นะครับกะคันที่3ก็เรียบร้อยนะครับ ของรอบนะครับเมื่อวานก็ไล่ติดอยู่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์50แรงสีน้ำเงินคันที่2นะครับติดยามเมื่อคืนอยู่อำเภอหนองพอกนะครับ50แรงนะครับผมจังหวัด ร้อยเอ็ดแล้วก็คันที่3นะครับ ก็มาติดอยู่นี่แหละครับผม บ้านคำโคกสูงนะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัด ไอ อุดรนะครับ3จังหวัดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็นะครับ ไกลกันอยู่คันละ100กว่าโลนะครับเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็เมื่อคืนก็แล่นมาจาก หนองพอกนะครับก็100กว่าโล คันละ100กว่าโลครับมันใช้เวลาโดนในการเดินทางนะครับ รถรุ่นใดอำเภอจังหวัดใดนะครับ สอบถามได้นะครับผู้ใดอยากได้คีบอ้อย นะครับแนวยกมันกระบอกเดียว2กระบอก คีบอ้อยได้เบิดแล้วครับเอาไว้ใส่นั่น ถอยเขา ฮะ ตะดักไปโอ้พุ่นนะ นะครับรอบต่อไปนะครับเด้อ เอฟทีนะครับหนองบัวลำพูนะครับ รอ นะครับได้เลยนะครับวันที่4นะครับออกเดินทาง ไปติดแนวยกมันนะครับผม อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็คีบอ้อยนะครับผม จอห์นเดีย65แรงนะครับ2คันนะครับรอบหน้า มื้ออื่นนะครับพอดีพวกผมเขาเจ้ามาส่ง อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรครับ อุปกรณ์ช่างนะครับเครื่องกลึงนะครับเด้อ ลงเครื่องกลึงมาอีกเพราะมันบ่พอนะครับเพราะงานมันเข้าหลายนะครับ เขาเจ้าจะมาส่งเครื่องกลึงก็หยุด2มื้อนะครับ วันที่4จึงจะออกเดินทางนะครับเด้อ วันที่4ออกเดินทางนะครับ2คันเหมือนเดิมแล้วก็สิลงไป จังหวัด กาญจนบุรีนะครับผมติดคีบครับ ติดแนวยกมัน2คันคือเก่าแหละครับ โอเคพี่น้องจังไปพอกันคันหน้านะครับวันที่5กันเลยนะครับ